เรียบร้อยยัง
ยื้อแล้วพวกนี้กลัว ยังไงก็โดนอยู่แล้วจะกลัวเลยวะ เจ็บคอแล้ว
เอ็มพร้อมยัง เดี๋ยวเองให้ญาติมาเยี่ยมที่โรงพักได้หมดทุกคนเลย เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เปิดประตูยื่นปืนออกมา
เดี๋ยวหน่วยสวาทเข้ามานะ พี่เป็นแค่ตำรวจโรงพักคุยดีๆนะ เออพี่ให้พี่ให้โอกาสนานแล้ว หน่วยสวาทมาเขาไม่คุยนานขนาดนี้นะ
อ่าค่อยๆยื่นปืนออกมาก่อนนะ
วางปืนที่พื้น
อ่ายื่นปืนออกมาก่อนอ่าวางปืน
ยกมือออกมา
วางปืนวางปืน
เอ็มชูมือ ชูมือขึ้นชูมือ ชูมือ
เสียบปืนเสียบปืน
ชูมือ นอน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  นอน
ไม่เป็นไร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 
เอาผู้บัญชาการให้เพื่อนี่
ยันอันนี้ยัน หลวงพ่อขั้นหนึ่ง ไม่ใช่
โปรโมทพระกันหน้าดูเลย
เออปั้นพระกันจริงๆเลย
เรานึกยังไงถึงยิงสวนตำรวจ
พอเรียกเรียกแล้วสติผมแตกสติผมเสีย
กลัว
ก็เลยกลัว
อืม แล้วจังหวะนั้นเราทำอะไรอยู่ตอนที่เขาไปเรียก
กำลังจะเข้าห้องน้ำพี่
เข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าเป็นตำรวจเป็นเลย
ไม่รู้ครับ
อ่าแล้วเรานึกไงยิงอ่ะ
ก็เขาเคาะทีทีทีพาผมตกใจครับ
อื
ครับ
ม
เขาเก็บค่าน้ำประปาค่าน้ำประปา
อ่า
อ่า แล้วเคาะแล้วมีเสียงคนข้างหน้าคุยกันครับ
อืม
เสียง ดังเลยผมก็ตกใจแล้วแต่ตำรวจมาแล้วทำไงเนี่ย นี่ลกเลยแต่ทิ้งก็ทิ้งยังทิ้งไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยยิงเลย
ครับ
ตัดสินใจยิงตอนนั้นเราคิดไหมว่าเป็นตำรวจหรือ
รู้แล้วครับน่าจะรู้แล้ว
ก็น่าจะใช่
รู้แล้วครับว่าน่าจะใช่เขาแล้วก็ถ้ายิงไปเราเราเราวิ่งไปเปิดประตูอาจจะออกออกไม่ได้เพราะข้างหลังเขาก็ล้อมอยู่แล้ว
อืมยิงไปกี่นัดอ่ะ
ยิงนัดที่แรกยิงนัดนึงครับ
อ่า
แล้วเขานั่งคุยกับจะขอคุยกับแม่อยู่ครับขอเวลาเขา
อืม
แล้วก็เขา ผมให้เวลามึงกี่พักนึงเราขอห้าทีครับ เออแล้วแม่มาเขาบอกเขาพวกบาดเจ็บพวกอะไรเงี้ย
อืม
ผมผมก็ตะเลย ไม่รู้จะทำไงครับแล้วผมก็จะให้เขาออกมอบ
อืม
เออแล้วให้ปล่อยให้ผมอยู่เขาไม่ออก นี่โทรบอกน้องน้องก็บอกว่าให้มอบไปเถอะ
อืม
แล้วผมก็กะ ไปคนเดียวสบายกว่าพี่ ใช่ไหม
เราก็เลยยิงนัดสองออกมาใช่ไหม
จะยิงขึ้นเพดานพี่
อ๋ออีกนัดหนึ่ง
ครับผม
แล้วอันนี้เรานึกไงมอบตัวคิดแบบว่าคิดดีแล้ว
ก็ถามน้องเอาไงกูจะไปอยู่กับพ่อมึงให้กูไปบอกว่าพี่อยู่นี่เดี๋ยวผมมาเยี่ยมพี่ได้
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ดูแม่ด้วยมันบอกว่า พี่ไม่อยู่แล้วใครจะไปดูแม่ แล้วก็บอกว่าถ้าเราอยู่แม่ต้องไปเยี่ยมก็ต้องลำบากอีกใช่ไหม ผมไม่อยากให้แม่มาลำบาก
อืม แต่ถ้าเราอยู่เราก็ยังได้ดูแลนะใช่ไหม
ผมอยู่อยู่ข้างในเขาต้อง
อืมสักวันเราต้องออกเลยสักวันเราต้องออกมาดิใช่ไหมอืม
ลำบากกับบนมาเยี่ยม เดี๋ยวจะเอา
แล้วเราเสพอยู่ไหม เราเสพไหมเสพด้วย
ก็เสพเสพ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ